สายตาเห็น สายตาเราขยับได้นะ แต่ร่างกายเราขยับไม่ได้เลยอะค่ะ แต่หูได้ยินสิ่งที่ปรากฏนะคะ คือดีไล่สายตาไปที่ปลายเท้า มีสิ่งสิ่งหนึ่งปรากฏยืนอยู่ เรื่องราวที่ดีได้ประสบกับตัวเองมาเนี่ย เกิดขึ้นเมื่อตอนที่สมัยเป็นเด็ก ในตอนนั้นนะคะ ดีมีอายุประมาณแค่เก้าขวบถึงสิบขวบนะ โดยประมาณนะ เป็นเขาเรียกว่ามันเป็นความทรงจำที่ชัดเจนมาก ชัดเจนทั้งเรื่องของบรรยากาศนะคะ ชัดเจนถึงองค์ประกอบหลายๆอย่าง คือเรียกว่าชัดเจนในเรื่องของความรู้สึกและสิ่งที่เห็นเลยทีเดียว ในตอนนั้นนะคะ เป็นช่วงเวลาที่น่าจะเป็นช่วงที่ปิดเทอมอ่ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสได้นอนกลางวันนะคะ กับแม่อยู่บ่อยครั้ง ทีนี้ในวันนั้นนะคะ ก็เป็นกิจวัตรซึ่งเป็นไปตามปกติทุกอย่างเลยนะคะ เพราะว่าช่วงที่นอนเนี่ยก็จะเป็นช่วงบ่ายๆนะ มันจะเป็นช่วงเวลาสักบ่ายสองบ่ายสาม ซึ่งจะมีการงีบนะคะ ของลูกแม่นะคะ คู่แม่ลูกกันนะเนาะ ทีนี้ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่า บ้านของดีนะคะ หลายคนเนี่ยจะคุ้นชินนะคะ กับประโยคเนาะที่คนโบราณก็จะกล่าวว่าหากเรานอนตรงกับประตูเนี่ยจะเรียกกันว่าทางผีผ่าน ทำให้หลายคนอาจจะมีเรื่องประสบการณ์ของการโดนผีอำนะคะ หรือว่าขยับตัวไม่ได้แบบนี้ใช่ไหม แต่ว่าห้องที่นอนของดีนะคะ เตียงเนี่ยไม่ได้ตรงกับประตูแต่อย่างใดนะ อธิบายแบบนี้ค่ะว่าประตูนะคะจะอยู่ซ้ายมือนะคะของบริเวณที่ปลายเท้านะคะจะคือเป็นเป็นเตียงนอนเนี่ยเราจะเอาเทียบง่ายๆนะคะ หากว่าเห็นจากภาพที่ดีขึ้นเป็นแผนผังคร่าวๆให้ชมในขณะนี้เนี่ยก็จะเห็นเลยว่าเตียงของเราเนี่ยไม่ได้ตรงกับประตูนะ แต่เมื่อเวลาที่เรานอนนะคะ ปลายเท้าของเราเนี่ยก็จะเป็นบริเวณที่ประตูเนี่ยสามารถเปิดเข้ามาเหมือนง่ายๆ ก็คือมีคนเนี่ยสามารถที่จะเปิดประตูปุ๊บแล้วมายืนอยู่ตรงปลายเท้าเราได้เลยนี้ในวันนั้นนะคะ หลับไป ตามช่วงเวลาปกติเหตุการณ์ทุกอย่างมันปกติมากนะคะ คือหลับไปปุ๊บ แล้วก็อยู่ดีๆค่ะ ดีก็ลืมตาขึ้นมา ทีนี้ณวินาทีนั้นน่ะ ดีไม่สามารถจะขยับร่างกายได้ คือมันไม่ใช่การที่เราเพิ่งหลับนะคะ หรือว่าเรากำลังจะตื่นอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ คือเราหลับไปได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ เราหลับปุ๊บพอตื่นลืมตาขึ้นมาปุ๊บ เหมือนเราไม่ได้กระดุกกระดิกอะคือเหมือนเราแค่ตื่นมาด้วยความงงๆนะคะ แต่อย่างแรกที่รู้สึกนะคะ นั่นคือพอเราตื่นลืมตาขึ้นมาปุ๊บ บรรยากาศรอบตัวมันผิดปกติไปจากเดิม หลายคนจะมีความรู้สึกนะใครหลายคนที่เคยมีความรู้สึกเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประสบการณ์ในการที่กำลังจะเกิดบางสิ่งบางอย่างที่มีความสำคัญกับชีวิตของเราอะเราจะรู้สึกว่าเวลามันเดินช้าลงบรรยากาศตอนที่ดีตื่นขึ้นมาซึ่งไม่สามารถพูดได้ในตอนนี้เลยว่าเป็นการฝันหรือเป็นการรู้สึกที่เรียกว่าแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นอะบรรยากาศอะค่ะช้าลงเรารู้สึกว่าเวลามันเดินช้ามากนะคะแล้วบรรยากาศเนี่ยภายนอกต่างๆเนี่ยมันมีความขมุกขมัวมันไม่ใช่แบบเป็นอารมณ์ของควันนะแต่ว่ามันถ้าเปรียบไปก็คงคล้ายกับอย่างเงี้ยค่ะคนที่ใส่แว่นอะแล้วแว่นมัวบรรยากาศอะค่ะรูปสีต่างๆมันจะมัวลงเล็กน้อยอะหรือว่าถ้าเปรียบไปก็เหมือนกับคนที่อ่ะหน้าหนาวถ้าเราตื่นเช้ามาสักตอนตีสี่ตีห้าเนี่ยเราจะรู้สึกถึงมันมีควันจางๆวันนั้นนะคะเหตุการณ์และความรู้สึกอะเป็นแบบนั้นเลยทีนี้พอเมื่อรู้สึกรอบตัวแบบนั้นนะคะสายตาดีก็ค่อยๆไล่ไปมองไปที่ปลายเท้า ก็ปรากฏนะคะบุคคลยืนอยู่ปลายเท้า ซึ่ง ต้องเรียกว่าความสูงของท่านเทียบเท่ากับประตูบ้านประตูห้องนอนเลยคือประตูห้องนอนนะคะของในบ้านเราเนาะโดยส่วนมากก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างจะเฉลี่ยกันใช่ไหมทุกคนจะสามารถกะขนาดความสูงได้เลยว่าสูงประมาณนั้นนะคะรูปพรรณสันฐานของท่านนะคะคือเป็นชายไทยนะคะคือผิวอะเป็นสีดำแดงสีเข้มเลยอะค่ะผิวรูปร่างคือกำยำสิ่งที่นุ่งนะคือเปลือยนะคะด้านอกด้านบนเนี่ยคือเหมือนชายไทยสมัยก่อนที่ไม่ได้ใส่เสื้อแล้วก็ท่านนุ่งโจงค่ะหรือว่าโจงกระเบนนะสีแดงสดมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่อยู่ที่มือนะคะคือถือเอาไว้ข้างหนึ่ง รูปร่างลักษณะของสิ่งสิ่งนั้นนะคือเป็นโลหะนะคะหรือเป็นแท่งโลหะเป็นแท่งเหล็กซึ่งจากที่เราเห็นจากสายตาเรารู้สึกว่ามันมีน้ำหนักมากอะของแท่งเหล็กในความสูงไล่ขึ้นมาคือเกือบจะเท่าส่วนสูงเลยอะเกือบจะเท่าส่วนสูงของท่านเลยที่สำคัญนะคะบริเวณด้านบนนั้นเป็นรูปลักษณะของสามง่ามณวินาทีนั้นนะคะอย่างที่ดีบอกว่าบรรยากาศคือเดินช้ามากคือเวลาเหมือนมันผ่านไปช้ามากเหมือนหนึ่งนาทีสองนาทีมันช้ามากๆนะคะ ไม่มีเสียงไม่มีคำพูดใดๆดีก็มองด้วยสายตาที่เด็กคนหนึ่งมองแบบงงๆว่าแบบเกิดอะไรขึ้นแล้วบุคคลที่อยู่ เนี่ยอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยคือใครแต่ในวินาทีนั้นนะคะคือสายตาเห็นสายตาเราขยับได้นะแต่ร่างกายเราขยับไม่ได้เลยอะค่ะแต่หูได้ยินเสียงรดน้ำต้นไม้ เราได้ยินเสียงนะแต่เราไม่สามารถจะหันไปดูหรือหันไปเรียกอะมันมีความพยายามในการจะเรียกนะคะแต่ทำไม่ได้ ในช่วงระยะเวลาหนึ่งคือก็ยังงงอยู่ยังไม่ใช่ความกลัวด้วยนะแต่งงงงสักระยะเวลาหนึ่งอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าผลอยหลับไปเราหลับตาเท่านั้นนะคะเราก็ตื่นขึ้นมาทันทีแล้วพอเราตื่นขึ้นมาทันทีปุ๊บทุกอย่างบรรยากาศกลับมาเป็นปกติเลยเหมือนอย่างในปัจจุบันทุกอย่างปกติไม่มีความมัวไม่มีความช้าทุกอย่างปกติดีลุกพรวดขึ้นมาจากเตียงหันไปดูแม่กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่จริงๆแต่ก็นั่นแหละค่ะเรื่องประสบการณ์นะคะครั้งนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะบอกเล่าได้เลยว่าท่านเป็นใครหรือที่เห็นเป็นการฝันหรือมันเป็นเรื่องของกึ่งหลับกึ่งตื่นหรือว่าเห็นนะคะด้วย อากับกิริยาของเราจริงๆในรูปลักษณะไหนแต่ก็อย่างที่บอกแหละค่ะว่าจำได้จำแบบตรึงตาตรึงใจนะคะคนใกล้ชิดนะที่จะเล่าให้เขาฟังแต่ก็ถือว่าวันนี้เป็นการมาบอกเล่านะคะเรื่องราวประสบการณ์นะคะให้ทุกๆคนได้ฟังเนาะเพราะหลายคนจะเข้าใจว่าเฮ้ยเราอยู่ในวงการของเครื่องรางเราจะต้องมีประสบการณ์แต่อย่างที่บอกเลยว่าประสบการณ์ที่แบบชัดมากนะคะมีหลักมีฐานมีจับต้องได้หรือมันมีความชัดเจนแบบสุดๆเนี่ยแทบจะไม่เลยแทบจะไม่เกิดเลยแต่มีบ้างเล็กน้อยไหมอ่าอันนี้อีกเรื่องนึงเนาะแต่ก็อย่างที่บอกแหละค่ะว่ามันหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ค่ะดีก็เลยไม่ได้นำมาทำคลิปเนาะนำมาบอกเล่านะคะให้ทุกคนได้ฟัง ใครที่มีประสบการณ์เหล่านี้นะคะสามารถที่จะคอมเมนต์แชร์กันนะว่าเออเราเคยมีประสบการณ์เหล่านี้เราเคยฝันเราอาจจะนั่งสมาธิแล้วเรารู้สึกนะคะหรือว่าเราพบเจอเราพบเห็นเราเคยมีประสบการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นกับตัวนะคะสามารถมาคอมเมนต์นะแชร์ประสบการณ์แบ่งปันเล่าสู่กันฟังได้คลิปนี้เป็นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมยังไงวันนี้ Dee Supaluck เครื่องรางล้านนาขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ